สำหรับใครนะคะที่เริ่มเขียนเช็คแล้วยังงงกับหน่วยสตางค์อยู่ว่าสามารถเขียนเป็นแบบจุดทศนิยมหรือเขียนเป็นเศษส่วนได้ไหมวันนี้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ จริงๆแล้วสามารถเขียนได้ทั้ง2แบบนะคะแบบแรกเลยเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น 996,826 บาท 25 สตางค์นะคะก็สามารถเขียนเป็นจุดทศนิยมได้ดังนี้ค่ะ หรือว่าเอาจุดทศนิยมเนี่ยเขียนเป็นเศษส่วนก็จะเป็น 25 ส่วนร้อยค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราลองไปดูกันเลยนะคะว่าสมมติว่า เขียนลงไปในเช็คเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้เป็นหน้าเช็คนะคะที่เราจะทดลองเขียนให้ดูนะคะก็ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราเขียนตัวเลขหน่วยสตางค์เป็นแบบเศษส่วนก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ แต่จะบอกว่าในส่วนของคำอ่านภาษาไทยก็เหมือนกันแค่เขียนตัวเลขได้ทั้งสองแบบนะคะก็คือคำอ่านภาษาไทยก็จะอ่านเหมือนกันว่า 996,826 บาท 25 สตางค์นะคะก็เขียนเหมือนกันจริงๆแล้วเขียนได้ทั้งสองแบบแต่ถ้าในกรณีที่ จำนวนเงินเป็นจำนวน เป็นบาทถ้วนนะคะอย่างเช่น 580,000 บาทถ้วนก็ ถ้าเขียนแบบแรกนะคะก็เขียนแบบปกติเลย 580,000 บาทถ้วนก็คือเขียนจุดข้างหลังก็จะเป็นจุด00หรือว่าสามารถเขียนได้แบบเศษส่วนก็เหมือนกันค่ะเศษส่วนก็จะเขียนเป็น 580,000 นะคะข้างหลังก็จะเขียนเป็น xx ส่วนร้อยนะคะเพื่อให้รู้ว่าด้านหลังไม่มีหน่วยสตางค์นะคะก็สามารถเขียนได้2แบบเหมือนกันค่ะแต่ว่าเวลาเราเขียนคำอ่านของจำนวนเงินเนี่ยเราจะต้องลงท้ายด้วยบาทถ้วนนะคะ สิ่งที่ทุกคนต้องระวังเลยก็คือเวลาเราเขียนคำอ่านของจำนวนตัวเลขเนี่ยพอใกล้ถึงหลักสุดท้ายเนี่ยทุกคนจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าบาทแล้วต่อด้วยหน่วยสตางค์นะคะอย่างเช่น52 บาท 75 สตางค์นะคะ คือห้ามตกคำว่าบาทเด็ดขาดแต่ถ้าในกรณีที่จำนวนตัวเลขนั้นเป็นจำนวนเลขกลมๆนะคะคุณก็สามารถเขียนคำว่าบาทถ้วนนะคะต้องเขียนคำว่าบาทถ้วนลงท้ายทุกครั้งนะคะเพราะว่าเวลาเอาไปขึ้นที่ธนาคารเนี่ยถ้าสมมติว่าเราตกคำว่าบาทหรือว่าบาทถ้วนไปเนี่ย ธนาคารเขาก็จะไม่รับเช็คนะคะเราก็จะต้อง ออกเช็คใหม่ค่ะ เราต้องกลับมาออกเช็คใหม่นะคะท่านผู้ชม ก็ ฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีสตินะคะ สติ สติ และสตินะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะคะ หรือว่าผู้ประกอบการที่กำลังมีเช็คเป็นของตัวเองนะคะ หรือว่า สามารถแชร์ให้กับคนรอบข้างของคุณนะคะ ที่กำลังฝึกเขียนเช็ค หรือว่ากำลังมีเช็คอยู่นะคะ ก็ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดทริคดีๆ หรือว่าเทคนิคดีๆ ก็สามารถกด See first ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ